Blackpink in your area ตาดากลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction แล้วก็ recap แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียว พาน้องมาด้วย ซึ่งวันนี้เราจะมา reaction กับ recap Blackpink นั่นเอง วันนี้เพิ่งออกตัวอย่างเพลงใหม่ นั่นก็คือ Deadline ใช่ไหม Deadline ก็คือที่กำลังจะมีคอนเสิร์ต World Tour ที่กำลังจะจัดขึ้น ในเดือนหน้าเป็นต้นไป เริ่มต้นที่เกาหลี ในวันที่ ห้า ที่ หก July แล้วก็หลังจากนั้นก็จะบินมาที่ ยู เอส เอ ซึ่งเราก็ได้ไปดูน้องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ที่นิวยอร์กจ้า เย้ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดู อ่า teaser Deadline กันดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่ออีกนิดหน่อยนะจ๊ะ ไปกันเลย ว้าว อุ้ย แล้วสีชมพู สีชมพู อืม อืม เลิศ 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 ดีมาก เออ เออ เลิศมากเลยจ้ะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่ามีกลิ่นอายเนาะ กลิ่นอายของแบบเปิดหัวขึ้นมา เหมือน Telephone Lady Gaga Beyonce อะไรอย่างเงี้ย ดูมาสักพักหนึ่งก็มีอารมณ์แบบ feel แบบ Cowboy Carter อะไรอย่างงี้ เออ เออ เลิศอยู่นะ อาจจะได้ guideline ในการแต่งตัวไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะ แล้วก็น้องๆ สาวๆ ทุกคนน่ะ สวยขึ้นนะ ดูแบบสะพรั่งอะเนาะ บานสะพรั่งเป็นแบบวัยแบบวัยรุ่นวัยโตอะไม่ใช่วัยรุ่นดิเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมันดูแบบ เออ ดูสายตาดูความเย้ายวนอะเลิศนะ มารอดูกันนะว่าเพลงจะเลิศไหม เขาบอกว่าเพลงนี้จะใช้ในคอนเสิร์ตที่เกาหลีเริ่มต้นเลย อย่างนี้มันเลิศ เราเราก็เราก็ฟังแบล็คพิงค์มาตั้งแต่ต้นๆเนาะแบบดูตั้งแต่น้องเริ่มเริ่มอะจนกระทั่งถึงตอนเนี้ย ดีใจนะที่น้องกลับมาทำคอนเสิร์ตกันอีก มารวมตัวกันอีก เออเห็น story ล่าสุดที่อ่าจีซูลงที่แบบที่น้องทำมือกันอะเออ ที่กลับมารวมกันอะเออเรารู้สึกแบบเฮ้ยดีใจแล้วก็ดีใจที่จะได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่นิวยอร์กวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เราไปดูวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งคอนเสิร์ตเนี้ยจะเปิดศักราชขึ้นที่เกาหลีเนาะเริ่มต้นคอนเสิร์ตที่เกาหลีในวันที่ ห้า ที่ หก เดือนหน้านั่นเอง แล้วก็ ข้ามมาที่ฝั่ง ยู เอส เอ เริ่มต้นที่ลอสแองเจลิส ชิคาโก โทรอนโต แล้วก็นิวยอร์ก จากนิวยอร์กเสร็จปุ๊บก็ข้ามไปฝั่งยุโรป สตาร์ทกันที่ฝรั่งเศส มิลาน บาร์เซโลนา ลอนดอน แล้วก็บินมาฝั่งเอเชีย สตาร์ทกันที่ไต้หวัน แล้วก็ต่อกันที่แบงคอก กรุงเทพนั่นเอง และที่กรุงเทพจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยนะทุกคน จัดกันที่สนามกีฬาราชมังเลยอะกรุงเทพจัดวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาเนาะ ก็เว้นไปอีกหลายเดือนเหมือนกันเนาะ เพราะว่า World Tour เนาะ พอกลับไปฝั่งเอเชีย ช่วงตุลาปุ๊บก็แบงคอก แล้วก็จาการ์ตา แล้วก็ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ โตเกียว แล้วก็ไปจบที่ฮ่องกงนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เรามีคิวลงคลิปประจำของช่องเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสาม นั่นเอง ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้มาแน่นอน ส่วนน้องตาฟ้ากับการ react กับ recap ในวันนี้ ต้องขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ bye bye Blackpink in your area Bye.